สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวทั่วไทยในวันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมนั้นมาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันครับเรามากันที่ตลาดกันครับแต่ว่าความพิเศษของตลาดที่นี่นะครับเรามาที่นี่ที่เดียวเหมือนได้ท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวครับที่นี่ตลาดน้ำสี่ภาคจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำที่ไม่ธรรมดาแห่งหนึ่งตลาดน้ำแห่งนี้ครับอยู่ที่พัทยานี่เองครับมีชื่อว่าตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาตลาดน้ำแห่งนี้ครับเป็นตลาดที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าทำเป็นเชิงศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตสังเกตได้จากร้านค้านะครับจะทำจากไม้ทั้งหมดเลยครับและตลาดแห่งนี้ได้รวบรวมของดีทั้งสี่ภาคไว้ในตลาดน้ำแห่งนี้แหละครับเรียกว่าวันเดียวเที่ยวได้สี่ภาคเลยครับ ภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้ครับสินค้าที่นี่ครับจะเน้นไปทางการเกษตร ศิลปะ หัตถกรรมขนมโบราณ อาหารสารพัดอย่างเสื้อลายการ์ตูนไทยๆดูน่ารักดีนะครับ ถ้าเดินจนมืดแล้วแล้วก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศลงเรือดูรอบๆตลาดน้ำก็มีบริการพายเรือพาเที่ยวรอบตลาดอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราได้มาท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความเป็นไทยได้อุดหนุนสินค้าของคนไทยนะครับถ้าเกิดเราทุกคนนั้นช่วยกันแบบนี้แล้วก็วัฒนธรรมความเป็นไทยของเรานะครับก็คงจะอยู่สืบไปจนชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ